ก็เลยสร้างสรรค์ผลงานที่จะทำร้ายชีวิตผม แต่ก็เชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ดีกับชีวิตผมก็เลยเอาเข้ามาในโปรโมชั่นนะฮะ กับโปรโมชั่นนี้นะฮะผมบอกได้เลยว่าเฟี้ยวฟ้าวกระดิ่งแมวสุดนะฮะ เพราะว่าถ้าวันนี้นะฮะใครนะครับส่งเป็ดมาให้ผมนะฮะ มันจะดีเหรอวะ เป็ดมันกี่บาทเอง โอ้ย เฮ้ย ไม่เอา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 โหดไป เดี๋ยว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 แหวนครับ <laughs> หนึ่งแหวน เป็ดสี่ตัว ไม่ ไม่ได้ให้ขึ้นขอบ เป็ดสี่ตัวมันขึ้นขอบ โอ้ย มันโหดไปอ่ะ เนี่ยป้าหมู เราจะทำการแดกน้ำเลยคำหนึ่งเป๊กนะครับ กับหนึ่งของขวัญเนี่ย คิดว่าประมาณเท่าไหร่ดีวะ แต่แม่งแดก มันไม่เย็นด้วยนะ สี่เป็ดเหรอ สี่เป็ดแล้วกันนะครับผม สี่ สี่เป็ด สี่เป็ด เขาเรียกว่าเป็นโปรโมชั่น สร้างสรรค์คิมมี่ให้ชีวิตดีๆครับผม เป็ดสี่ตัวแล้วแดกแม่งหนึ่งเป็ด โอเค รู้เรื่อง ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ทำบ้าอะไรเลย มันถูกไปไหมเนี่ย โอ้ย ใช้ตังค์ฟุ่มเฟือย นี่ อืม เอาเลยนะ หุยโคตรแย่ เอาทีละเป๊กแล้วกัน ขอพักสองเป๊กรวมไม่น่าจะไหว เฮ้ย ทำไมน้ำมันใสๆวะ อุ้ยคุณดูดิ <laughs> มันไม่ได้เป็นน้ำด้วย มันเป็นเหนียวเหนียวอ่ะโอ้ยเนี่ยเนี่ย เอ๊ะ ไอ้น้อง คนอย่างเฮียไม่เคยกลัวใคร กินได้ทุกคน รสชาติเหมือนตดควายเลย โอเค มันจะมีเย็นบ้าเลยมีตู้เย็นไว้แล้วเนี่ย ตั้งกันโดดๆอย่างเงี้ยแหละ อุ๊ย พี่อั๋น พี่อั๋นห้ามใช้สีแดงนะ เขาห้ามใช้สีแดง สีแดงเป็นสีสำหรับมดอย่างเดียวนะครับผม มันเอาไปแจ้งข่าวสาร โอเค ขอบคุณสำหรับแก้วนี้สำหรับพี่อั๋นนะครับ หนึ่ง สอง สาม อร่อยมาก อร่อยมาก รสชาติแบบมุ้งมิ้งคือกินได้อยู่แล้วไง คือแบบไม่ได้ซีเรียสไง อร่อยห่อ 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 น้ำอยู่ไหนวะ อืม เดี๋ยวฟ้าว แม่งโคตรเฉง กินน้ำทำไมอ้าวล้างปาก ขอบคุณด้วยนะฮะสำหรับการสร้างให้ ดีเจคิมผิวดีนะครับนี่ต่อไปนี้ผมจะแบบไม่ต้องหิวข้าวกลางคืนอีกแล้วเพราะว่าผมคงจะไม่อยากกินอะไรอีกแล้วนะครับหลังจากนี้ เป็นที่สองของ วี พี Gift กินแล้วหน้าใสขอให้เราใสด้วยกันชวนโพส อืมอืม อืม สวยเลย สดใสดูมีความสุข happy <laughs> ขอโทษหน่อย อร่อยคุณคิดไปเองว่ามันไม่อร่อยอืมรสชาติดีจะตายยิ่งไม่เย็นนะโอ้โหคุณเอ้ยรสชาติจับจิต จริงๆสุดยอด โอเคขอบคุณด้วยนะครับโอเคอ่ะตามนี้แหละนะครับ เฮ้ยทำไมวันนี้ วี พี เยอะชิบหายไววอดมหากาพย์มหากรรม